ค่ะวันนี้เราก็นั่งไลฟ์กันให้ดูกันที่หน้าร้านเลยนะคะพี่ป๊อปเปิ้ลก็อยู่ที่หน้าร้านศูนย์การค้าห้างเยสบางพลีนะคะทุกคนอันนี้เนาะก็จะเป็นบรรยากาศที่หน้าร้าน Pople Wigs นะคะพี่ป๊อปเปิ้ลก็มาให้ดูในส่วนของวิกผมที่เป็นรุ่นแสกกลางนะคะรุ่นนี้เป็นงานที่ที่น้องเนตตี้สไปซี่เนาะแบบว่ามีน้องเคยมาอุดหนุนสินค้าที่ร้านเรานะคะแล้วก็ใส่สวยมากแล้วก็มีส่งรีวิวมาให้ด้วยนะคะเป็นงานที่แบบใส่แล้วสวยมากเป็นตัวนี้เลยนะคะทุกคนแต่สีจะเป็นสีน้ำตาลนะคะที่น้องใส่เนาะก็จะเป็นงานพรีเมียมเป็นไหมชนิดพิเศษนะคะแบบว่ายิ่งใช้ยิ่งสวยยิ่งใส่ยิ่งสวยตัวเนื้องานนะคะทุกคนเนื้องานของเราเนี่ยคือหลายๆคนจะถามว่าพี่ป๊อปเปิ้ลทำไมวิกผมร้านพี่อ่ะขายเก้าร้อยบาทปกติอะราคาไม่ใช่เก้าร้อยนะคะทุกคนราคาปกติถ้าไม่ได้จัดโปรโมชั่นก็คือ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ นะคะเราจัดโปรให้กับลูกค้าแฟนเพจของเราเพียงเก้าร้อยบาทนะคะฟรีค่าส่งเนาะสำหรับลูกค้าที่เป็นแฟนเพจของเรานะคะตัวนี้จะรีดได้นะคะโดยไม่ใช้น้ำยานะคะทุกคนรีดได้ปกติเลยสระได้รีดได้หวีได้ใช้เครื่องปรับอุณหภูมิที่เครื่องรีดที่สามารถปรับอุณหภูมิได้นะคะเราก็หนีบได้เลยนะคะใช้ง่ายๆแล้วแบบทรงของเขาอะมีปอยน่ารักมากนะคะใครอยากได้ก็แคปรูปทักแชทแอดมินเพจได้เลย